สวัสดีชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะคะ คุณได้ The Sun กลับหัวเขาได้ สาม ดาบช่วงนี้นะคะเรื่องของการงานการเงินเนี่ยอาจจะมีปัญหาเข้ามานะคะ ไม่ค่อยสดใสนะคะ วางแผนอะไรไว้มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เราตั้งใจ ส่วนเรื่องความรักก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะมีบางเรื่องที่ทำให้เราไม่สบายใจอยู่นะคะ แฟนได้ สาม ดาบไม่ดีเลยนะคะ ปัญหาเข้ามาในวันนี้นะคะ หรือไม่ก็เกิดขึ้นตั้งแต่ในอดีต แต่ว่ามันยังคงอยู่ยังแก้ไม่ได้ ก็ต้องช่วยกันนะคะ แก้ไข ถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ยควรจะเคลียร์ใจนะคะ ปรับความเข้าใจกัน มีไพ่ Chemistry แล้วก็ Definite Yes อย่างที่บอกค่ะ ถ้ามีปัญหาหัวใจให้รีบพูดคุยนะคะ ในวันนี้พลังงานยังเอื้ออำนวยที่จะทำให้ปรับความเข้าใจกันได้คุยกันรู้เรื่องนะคะ จะสมหวังนะสำหรับคนโสดสนิทนะคะ วันนี้เมย์ยังไม่แนะนำให้รีบไปตัดสินใจสละโสดกับใครนะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามาพลังงานเป็นสามดาบแปลว่าอาจจะมีบุคคลอื่นเก็บซ่อนไว้นะคะ ไม่ได้แบบว่ามีเราคนเดียวอะนะ